นะคะยินดีต้อนรับน้องน้ำอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพลงที่เพิ่งจบไปนะครับชื่อว่าคัดครับผมครับ
คัด ครับคัดก่อนครับโทษครับ คัดก่อนครับ
ใช่ ใช่
โอเคช่วยเราคัดนะ
รับจากโชว์นะ
ฮะ
ฮะ
รับจากโชว์
รับจากโชว์ไง
ก็ใช่ไงอ้าว อ๋อแล้วก็เอา
อ๋อ power กว่านี้
ว้าวเอา
แต่เพลงไม่ได้มันนะเพลงไม่ได้มัน
ไม่มันดูแล้วจำได้เพลงเศร้ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งไงเพลงเขาเศร้ามากแล้วมันมาก มันมากไปเพลงเศร้า
น้องน้ำร้องเพลงนี้ครั้งแรกที่นี่ปะคะที่จะ on air
ใช่ใช่ใช่
ใช่ on air
น่าจะ on air ที่นี่ที่แรกค่ะ
โอเค 5 4 3 2 คิว
โยนเข้าไปข้างในเพราะเราเป็นคนปากดีเหมือนกัน
เอา
แล้วไม่มีที่ไปด้วยประเด็นนี่ไงอย่างนี้เลยจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาคุยรายละเอียดเพลงนี้นะคะแล้วก็สวัสดีน้องน้ำด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้ปากดีไม่มีที่ไป
ได้
on air ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับโหต้องมาพูดถึงเพลงนี้กันสักหน่อยแล้วว่าสำหรับน้ำแล้วเพลงนี้ต้องการสื่อความหมายว่ายังไงบ้างปากดีไม่มีที่ไป
ใช่ค่ะ ก็คือเพลงเนี่ยเขาจะทำออกมาให้เป็น character ของเจ้าของคนร้องเองที่โปรดิวเซอร์จะเข้าไปในบ้านค่ะถึงเราจะออก
ค่ะ
week สุดท้ายก็ตามแต่พี่เขาก็จะเข้าไปพูดคุยแล้วก็คอยดูเราว่าเราทำยังไงอะไรอย่างนี้ก็คือแนวเพลงก็คือเป็นแบบว่าเราเป็นคนแข็งแข็งเป็นผู้หญิงที่แบบว่า
หัวเราะอะไร
เป็นผู้หญิงที่แข็งนอกอ่อนใน
อ่า
ปากแข็งไปอย่างนั้นเพราะว่าขาดเขาก็ได้ไม่มีเขาก็ได้แต่พอถึงเวลาแล้วเราก็แบบเสียใจก็เหงาก็ง้อเขาอยากให้เขากลับมา
แนวเพลงดีกว่าเราจะไม่ช่วยต่ออะไรทั้งสิ้นแนวเพลงเป็นยังไงคะ
แนวเพลงเป็นป๊อปแบบ soul ค่ะเป็นแบบ68อะที่เขาเรียกกันจังหวะ68
โอเคพี่เข้าใจมันเหมือนคุณคือจมูกบุกเบิก
ใช่ฮะตึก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 
คือมันจะแบบมีความแบบเหมือนหน่วงๆนิดนึงไหมเนื้อ
ใช่ค่ะ
เข้าใจฟังอยู่บ้านโซ
โซคือจังหวะแบบ
เหมือนที่ไปอยู่โซมาไง
อย่างเงี้ยนะ
ปล่อย ให้เขาอธิบายไหมมันเป็นแบบหนืดๆแบบ
ใช่ค่ะตอนร้องพี่เขาก็บอกว่าให้รู้สึกเหมือนเรากึบไปตอนนึง ใช่ก็จะรู้สึกเหมือนแบบ
อายุเท่าไหร่
20ค่ะ
เกินแล้วสบาย อ๋อต้อง21ไม่ใช่เหรอ
แต่เราไม่เก่งแบบเรื่องแบบนี้
ไม่คือไม่มีอะไร
หลังจากที่โปรดิวเซอร์เขาได้มาพูดคุยกับเราแล้วว่า character เราเป็นแบบนี้การมีส่วนร่วมของเราคือยังไงบ้างคะ
หนูร่วมร้องในเพลงนี้ค่ะ
คือ
เราถามทำไม หมายถึงแบบเอ้ยด้านอื่นไหมแบบเฮ้ยหนูว่าอะไรยังไงเพิ่มเติมเลย
เออ
ก็ถ้าตอนที่เราทำเพลงเนี่ยเราไม่ได้มีส่วนช่วยเขาเพราะว่าเราออกมาช้าสุดเลยค่ะแต่ว่าตอนอัดนี่ก็คือ
เราไม่รีบออกนะ
ใช่ค่ะเราไม่รีบ แต่ตอนอัดก็คือเราก็จะมีส่วนช่วยว่าตรงนี้เปลี่ยน lead melody ไหมเพราะว่าท่อน peak แล้วหรือว่าเป็นแบบ ad-lib ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ปล่อยให้เราคิดเต็มที่แล้วเขาก็เลือก
อื
นะคะก็
แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ดูมิวสิกวิดีโอล่ะครับ
มิวสิกวิดีโอนะคะวันที่ 22 ธันวาคมนี้ค่ะ
ถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แอบ spoil นิดนึงได้ไหมอ่ะ
พระเอกหล่อค่ะ
แหม อย่างนี้มันเป็นการนอกใจหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่รู้สินะ
พูดถึงใครเนี่ยพูดถึงใครเนี่ย
แบบไม่รู้ก็ตามเขา เขาส่งสัญญาณมาเนื้อหาของ
อ๋อ
MV ประมาณไหนยังไง
ก็เหมือนกับเพลงเลยค่ะคือเราเป็นแฟนกันแต่ว่าเหมือนเรามีอะไรสักอย่างที่แบบทะเลาะกันแล้วก็เราไปโวยวายใส่เขาเขาก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เรื่องแล้วก็เลิก เลยพอถึงเวลาแล้วอ้าวตายแล้วอยู่ไม่ได้
เราเองนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะต้องติดตามนะชม MV นะคะแล้วก็รวมไปถึงดาวน์โหลดช่องทางการดาวน์โหลดยังไงบ้างคะ
ค่ะ ช่องทางการดาวน์โหลดใช่ไหมคะ www.truemusic.com นะคะทางที่ไป AF11 อัลบั้มมาช้าค่ะจริงๆแล้วโหลดทั้ง12เพลงได้เลยเพราะ12เพลงเพราะทุกเพลงค่ะ
นี
บ่อกเลยทุกวันนี้ไม่ค่อยฟังเพลงตัวเองฟังเพลงคนอื่นตลอดเวลาเลย
ก็แต่ว่าคุณแม่ทำเก่งนะช่วยกันดาวน์โหลดช่วยกันฟังเพลงของเขานั่นแหละนะ
ใช่ค่ะ iTunes ก็มีแล้ว iTunes ก็เข้าแล้วนะคะก็ไปโหลดกันได้
ใช่แล้วนะครับติดตามกันได้สำหรับทุกช่องทางนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งด้วยเรื่องราวของคุณพ่อคุณลูกกันสักหน่อยดีกว่ายังอยู่ในช่วง เทศกาลวันพ่อใช่ไหมเดือนธันวาคมแบบนี้นะครับคราวก่อนเราพาไปที่พี่ก้อ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะมาที่ดูโอของพี่ก้อกันบ้างกับพี่บอยตรัย
น้องชื่นใจ
กับน้องชื่นใจ
นี
บรรยากาศของพ่อลูกคู่นี้จะเป็นยังไงติดตามกันครับ
่